ครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภา นะครับ ก็ อารมณ์ประมาณนี้นะครับลานด้านหน้านี่ก็เต็มหมดละ คันปาเจโร่นั่นน้ำแห้งนะครับ กำลังยกเครื่องอยู่นะ ส่วนคันขาวเนี่ย เช็คระยะอ้อฝาแตกเหมือนกันนะครับ คันถัดมานี่เป็นรถจมน้ำมา ไล่ไฟยังไม่จบ อันนี้เช็คระยะแสนสองนะครับ ส่วนคันสีเทาปาเจโร่ด้านในนั่นเป็น เทอร์โบขาด เป็นเป็นเทอร์โบอัพ ใบสี่สิบสองอันนี้ รอ เช็คใหญ่ อันนี้ที่รถมือสองมา เปลี่ยนทุกอย่างของเหลวทุกอย่าง timing ช่วงล่างยกชุดเลย อันนี้รอส่งรถเสร็จเรียบร้อยละ อันนี้รถเจ้าของอู่ คันนี้ ระบบไฟลวน เปลี่ยนไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี มานะครับแล้วก็ไปตั้งวาล์วมาตั้งผิดสเปคเยอะเลยแก้ไขให้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยรอส่งงานนะครับ คันนี้ อ่ะน้ำแห้ง ลูกติดชาร์ปละลายครับ สตาร์ทรถเรียบร้อย run-in ไว้หนึ่งวันแล้วรอส่งงานอันนี้คันของเครื่องคันหน้าที่จอดวันนี้เมื่อกี้นี้ อันนี้รอเช็คระยะอยู่นะครับ อันนี้ก็มีเช็คระยะงานเช็คระยะของรีโวนะครับ มี flushing เกียร์ อันนี้มาจาก โคราชมาแก้ไฟ remap กับเทอร์โบรั่ว อันนี้ก็มีของเหลวมีเปลี่ยนวาล์วน้ำ อันนี้เปลี่ยนฝาสูบเรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อยพระเอกของผม run-in มาสองวันเต็มๆแล้ว อันนี้ตีปอกซิ่งเลยนะ อันนู้นล้างมาน้ำอันนี้ก็ฝาสูบแตกอีกเหมือนกัน กำลังเปิด เดี๋ยว รอดูกันต่อไปว่า แตกตรงไหนเบื้องต้นเห็นร่องรอยไหมเอ่ย ไอเสียอ่ะ ถ้าถ้าดูจากคราบนะ ขาวๆนะเนี่ย สูบสองเนี่ยมีแน่ๆนะครับ ชมหน่อย เป็นอะไรบ้างเอ่ย อ่ะ สี่ก็มีฮะ อ่ะ โอ้โห ชัดเจน เนี่ยสูบสองนี่ชัดเจนมากมาก ไม่ต้องสืบ ครับ คันนี้นะ สาเหตุ สาเหตุมาจาก มูเล่ไดชาร์จแตก กลางทางแล้วก็ล้าแวะร้านไดข้างบ้าน เนี่ยสูบสองเนี่ย ในหัวฉีดอะไรนี่เห็นไหม สี่ด้วยนะ เอฟ สี่ก็มีเนี่ย เนี่ย เออ เนี่ยดูจากในกล้องเนี่ย เห็นไหม เออ สองนี่ชัดเจน อ่ะ เปลี่ยนลูกรอกไดชาร์จ ร้านริมทางแล้วก็ไม่รู้คุยท่าไหนร้านแนะนำให้เปลี่ยนวาล์วน้ำ โอเคเปลี่ยนวาล์วน้ำของแท้ด้วยนะแต่ว่าใส่ดุกดิกกับหัวกับหาง อ่ะหลังจากนั้นมาก็มีอาการ น้ำดันออกทางพักเลย ครับ ก็ ลองปรับเอาดุกดิกลงแล้ว ก็ไม่หายครับก็แต่ที่สุดก็ เปิดฝาสูบ